สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าบ่ได้พบได้พ้อกันว่ามื้อหนึ่ง มื้อนี้จะมาพบกัน เพราะว่าแม่ตูนก็ยุ่งๆนำงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง และมื้อนี้จะได้มีโอกาส จะได้พาทุเรียนสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเอ๋ยอยู่ใกล้อยู่ไกล ต่างประเทศและในประเทศฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อจ้า ลูกหลานบ้านใกล้เฮือนเคียง แม่ตูนก็ซื้อน้ำเจ้าของสวนเพิ่นมาพี่น้อง ลูกขนาดนี้แหละกำลังดีพอดีกินจ้ะพี่น้องจ๋าอืม เพิ่นก็ ขายแบ่งให้กันราคากันเองจ้ะพี่น้อง อืม ตูนก็เลยซื้อมาสู่พี่น้องพี่น้องกินเด้อมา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  พาสู่พี่น้องก่อน ลูกขนาดนี้นะพี่น้องเอ้ยกำลังดีนะเห็นไหม ลูกขนาดนี้กำลังดีเลย แซ่บๆเลย ผ่าใส่ถาดได้ไปสู่กันกินนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อนางกล้วยก็เห่าอยู่โกก จะบนเห่าเพียงเราก็เรียกยินเสียงรถก็เป็นเห่าแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตาย ขอโทษขออภัย พี่น้องทุกท่านที่ผู้เพิ่นยัง รับชมติดตามก็ขออภัยหลายๆบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายหยังให้เบิ่งเลยมัวแต่ทำงานยุ่งๆอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่าย เก็บมังคุดเป็นวุ่นๆอยู่ทั้งมังคุดทั้งทุเรียนเก็บซอยเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่มีเวลาโอกาส สิกินข้าวก็ยังยาก งานเพิ่นเร่งเราก็ต้องเร่งนำเพิ่นแล้วนะพี่น้องเนาะ อืม เนี่ย สวยๆเลยพี่น้องกำลังดีหมอนทอง ไปไปกินกันเฮาวันนี้พี่น้องจ้า แซ่บๆนะพี่น้องเนาะไปกินนำกันเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มามากันวันนี้หลังจากปอกเสร็จแล้วมากินกันเนาะวันนี้เนาะมามา บ่มีหยังสู่พี่น้องกินเด้อวันนี้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ทุเรียนมาสู่พี่น้อง มามามา พี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศและในประเทศเด้อจ้ามามาบัดไกลเฮือนเคียงลูกหลานเด้อจ้า มัวแต่เฮ็ดงานหนายหน้าแห้งเป็นไหม <coughs> ก้มอันนั้นถอนหญ้าแล้วกินแล้วพะมะแงนนั่นใส่ต้นมังมังคุดพี่น้องเอ้ยแงนอยู่มีทั้งวัน เจ็บเหมือนกันคอน อืม มามาบัดนี้มาจะกินทุเรียนเด้อมันเด้อ พาพี่น้องมากินทุเรียน หลังจากปอกแล้วล่ะ หมอนทองจ้ะพี่น้อง ลูกเล็กๆแต่เนื้อเยอะ อืม รอด ผู้ชุกกินข้าวอิ่มแล้วก็นอนแล้วยังแต่แม่ตุ่น ทุเรียนก็หอมก็คุยในหูดังให้ลูกมาปอกนะ ตะกี้ว่าสิปอก มื้ออื่น มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องกินหยังเลยสิพากินมามากินทุเรียน อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ของโปรดแม่ตุ่นจ้ะทุเรียน ของหมักของโปรด ซื้อนะเวลาเพิ่นตัดนะพี่น้อง เฮาก็มาบ่มไว้มื้อหนึ่งสองมื้อกินได้ละ มันแก่แล้วเนาะ หวานหวาน หวานหอมหอมพี่น้องเอ้ย อืม คักแท้ๆ จับสองมือเลย <laughs> จักสิย้านบ่ได้กินนำเนาะพี่น้องเนาะ มาสู่พี่น้องกินเด้อ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ใหญ่ใจดี ลูกหลาน บ้านใกล้เฮือนเคียงมากิน มากันทุเรียนนำแม่ตุ่นเด้อจ้ะ <coughs> โทษโทษ เลิกงานมาเมื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ กินหวานๆมีแฮง ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ใส่กะทิต้มน้ำตาลเนาะพี่น้อง อืม คักปลาทู พ่อสุกก็กินไปถาดนี่ได้ผู้เดียวมัน แต่กินก่อนแล้วเพิ่นบ่ได้กินคลิปถ่ายคลิป เพิ่นพาอย่างนอนเพิ่นก็เคี้ยวกินแล้วเพิ่นก็ไปนอน ตั้งหลังกล้องเลยพี่น้อง ทั้งเครื่องถาม มามามา ยับออกยับเขานี่แหละ <laughs> เบิ่งเวลาเพิ่น สำหรับที่นี่ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ มาพูดคุยกันทักทายกันนิดหนึ่ง เพราะว่าคิดถึงกัน หายไปมื้อหนึ่งคิดถึงกันมาก <laughs> ไม่ตุนได้คิดถึงสิเนาะ อืมบ่ได้ไปใช่ดอก ไปเก็บมังคุดเก็บทุเรียนซอยเพิ่น อ้าวแซ่บขนาดนี้เนาะ โอ้ยเลียมือ <laughs> เลียมือเลย อืมจะเนื้อร้อน อืม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย ขอกินอัน เม็ดนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปเนาะบ่มีหยัง พาพี่น้องมานั่งกินทุเรียน ทักทายคุยกันนิดๆหน่อยๆ อืม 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 ยัง แบ่งให้พี่น้องเด้อนี่เด้อ ลงจากร้านแล้วพากันมากินด้วยจ้า มันตุนจงไว้ให้ อ่าวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็แม่ตุนขอลาไปก่อนเด้อจ้า ไปพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็กด เขียนได้มาเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะลาก่อนจ้า